สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนฮับเข้าสู่จ้องสะใภ้สกอตแลนด์นะเจ้า วันนี้แม่จะไปในเมืองนะเจ้า นั่งรถบัสเข้าในเมืองเพื่อตี้จะไปซื้อผักบุ้งหื้อลูกบ่าวนะเจ้า เปิ้นอยากกิ๋นผัดผักบุ้งนะเจ้า แต่อี่แม่บ่ฮู้ว่าจะไปตันร้านปิดก่อนะเจ้า ต๋อนนี้ 4 โมงจะเกิ่งแล้วนะเจ้า ร้านปิดประมาณ 5 โมงนะเจ้า มาลุ้นกั๋นต่อว่าอี่แม่จะไปตันร้านปิดก่อนะเจ้า ส่วนตรงนี้นะเจ้า จะเป๋นวิวบ้านข้างตางหมู่นี้นะเจ้า บ้านแถวนี้จะสร้างด้วยหินแกรนิตหมดเลยนะเจ้า จะมีความสวยงาม แล้วก็ดูสะอาด แล้วหินแกรนิตนี่สร้างบ้านแล้วจะทำหื้อบ้านนี่แข็งแรงมากเลยนะเจ้า ดูวิวสวยๆ ไปก่อนเนาะ ก่อนจะไปเถิงในเมืองนะเจ้า ต๋อนนี้นะเจ้า รถบัสก็ได้มาจอดในเมืองแล้วนะเจ้า อี่แม่เข้ามาเถิงในเมืองแล้ว ก็แฮ่งเดินนะเจ้า เพื่อตี้จะไปหื้อตันร้านปิดนะเจ้า อ้าว มาปะใส่ฮูปปั้นตรงนี้นะเจ้า สวยงามมาก อี่แม่ก็ขอแวบถ่ายฮูปสักกำนึ่ง แล้วก็เดินผ่านแต่ละร้านนะเจ้า แต่เปิ้นก็ทยอยปิดแล้ว อี่แม่ก็แวบชมหั้นน้อยนี่น้อยนะเจ้า แต่ก็แฮ่งเดินเต็มตี้เพื่อจะหื้อร้านตันตี้ร้านปิดนะเจ้า ต๋อนนี้ก็ยืนรอข้ามถนนนะเจ้า บ้านเมืองเขานี่จะเป๋นระบบระเบียบ ถ้าเฮากดสัญญาณนี่ พอเถิงเวลาตี้เฮาเข้าข้ามนะเจ้า ไฟเขียวรถก็จะจอดหมดนะเจ้า
มาตันพอดีเจ้า ร้านยังเปิดอยู่ เฮ้ย ซื้อผักบุ้งเถอะ ต๋อนนี้นะเจ้า ออกจากร้านไทยมาแล้วบ่มีผักบุ้งนะเจ้า อี่แม่ก็ต้องเดินไปแหมร้านนึ่งนะเจ้า มาลุ้นกั๋นต่อว่าจะได้ผักบุ้งหื้อลูกบ่าวก่อนะเจ้า ชมกั๋นเลยเจ้า ถึงร้านแล้วจ้า ได้ผักบุ้งแล้วเจ้า
หลังจากตี้ซื้อผักบุ้งหื้อลูกบ่าวได้สมใจ๋อยากแล้วนะเจ้า เฮาก็จะเดินมาเถิงตรงนี้ จะเป๋นทางเดินเข้าห้างจื้อ Bon Accord Shopping Centre นะเจ้า ก่อนตี้จะเดินเข้าห้าง อี่แม่แวบไปหันคนพิก๋านเปิ้นนั่งอยู่ข้างตางนี่ขอสตางค์นะเจ้า แม่ก็แบ่งปันเล็กๆ น้อยๆ เนาะ หื้อเปิ้นไปซื้อกาแฟซื้ออาหารนะเจ้า ด้วยอากาศหนาวมากเนาะ ทำบุญแบ่งปันกั๋นไปนะเจ้า เปื้อนมนุษย์ หลังจากตี้เข้ามาเถิงในห้างแล้วนะเจ้า เฮ่งขึ้นมาจั๊นสองเลยนะเจ้า เพราะว่าเหลือเวลาแหมบ่กี่สิบนาทีแล้วนะเจ้า ตี้ห้างเปิ้นจะปิดนะเจ้า อี่แม่ต้องเฮ่งมาซื้อเสื้อผ้า ซื้อกางเกงหยังเตรียมไว้หื้อลูกบ่าวก่อนตี้เปิ้นจะเข้ามหาลัยนะเจ้า เพราะว่ามหาลัยตี้นี่เปิ้นบ่ใส่ยูนิฟอร์มนะเจ้า เปิ้นจะใส่ชุดธรรมดานะเจ้า ในก๋านไปโรงเรียนนะเจ้า อี่แม่ก็เฮ่งๆ เดินดูเสื้อผ้านะเจ้า สังเกตหันพนักงานเปิ้นก็เริ่มจัดของเช็คสต็อกนะเจ้า ในร้านก็จะเงียบมาก มีลูกก๊าประมาณสามสี่คนนะเจ้า เพราะว่าอี่แม่มาขวาย ร้านห้างเปิ้นใก้จะปิดแล้วนะเจ้า ทีนี้เฮ่งเดินได้สักกำ พนักงานเปิ้นก็รีบว่า คิดเงินเน่อ เดี๋ยวร้านจะปิดแล้ว อี่แม่ก็เลยเฮ่งมาจ่ายสตางค์หื้อก่อนนะเจ้า หลังจากตี้ออกจากร้านเสื้อผ้าลูกบ่าวแล้วนะเจ้า ซื้อของหื้อลูกบ่าวแล้ว แม่ก็ขอแวบผ่อของร้านนี้สักหน้อย เป๋นร้านโปรดอี่แม่นะเจ้า เดินวนไปเวียนมาสักหน้อยนะเจ้า หื้อชื่นใจ๋ บ่ว่าจะไปห้างไหน ผักบุ้งของอี่แม่ก็ไปติดตั๋วตวยตลอดนะเจ้า ถุงผักบุ้งของอี่แม่นี่ ตึงซัวะตึงวางบ่ได้นะเจ้า กั๋วลืม ถ้าแล้วมาซื้อผักซื้อของลืมวางไว้นะเจ้า ปิ๊กไปบ้านบ่ได้ของนะเจ้า รอบนี้นี่ผักบุ้งลูกบ่าววางไว้บ่ได้กำแล้วอะ วืดไปบ้านบ่ได้กิ๋นผัดผักบุ้ง เปิ้นจะเกลียดเอานะเจ้า อุตส่าห์เข้ามาซื้อนะเจ้า แม่เดินผ่อของได้สักกำ พนักงานเปิ้นก็เดินมาบอก ยู ยู ร้านจะปิดแล้วนะยู เข้าใจ๋ก่อเจ้า เฮ่งเดินออกจากร้าน ผ่อของได้บ่ตันเต้าใด ห้างเปิ้นก็ปิดนะเจ้า หลังจากตี้ออกจากห้างนะเจ้า เฮาก็จะมาเดินต่อ ตรงโซนด้านบนนี่เขาจะฮ้องเป๋น Marshall Square เพราะว่าเปิ้นก็จะมีเป๋นคล้ายๆ กับร้านอาหารอยู่โซนด้านในตวยนะเจ้า เสร็จแล้วพอเฮาเดินออกจากตรงโซนอาหารมาปุ๊บ ก็จะเป๋นเหมือนพิพิธภัณฑ์เก่าของเปิ้นนะเจ้า จะเป๋นตึกสมัยเก่าตี้เปิ้นจะเตะออกไปแล้วประมาณกึ่งนึ่งนะเจ้า เปื้อสร้างเป๋นตึกใหม่ แล้วตึกตรงนี้นะเจ้า เปิ้นก็จะเหลือไว้หื้อคนรุ่นหลังได้หันว่า สมัยก่อนเนี่ย ตึกตรงหินแกรนิตตรงนี้นะเจ้า เปิ้นบ่ได้ตุ๊บออกหมด เปิ้นก็เลยจะเหลือไว้หื้อเฮาผ่อว่าเป๋นพิพิธภัณฑ์นะเจ้า ไว้หื้อเฮามาเดินชมดูพิพิธภัณฑ์ได้นะเจ้า หลังจากตี้เฮาเดินชมพิพิธภัณฑ์แล้วนะเจ้า อี่แม่ก็จะปาเดินไปโซนด้านหน้านะเจ้า ด้านหน้าของพิพิธภัณฑ์นี่นะเจ้า ก็จะฮ้องว่า Marshall College นะเจ้า ก็จะเป๋นเหมือนกับแลนด์มาร์คของเมือง Aberdeen นะเจ้า Marshall College นี่สร้างเสร็จได้เมื่อบ่กี่ปี๋นี่นะเจ้า เพิ่งเปิดใจ๊งานนะเจ้า ด้านในก็จะมีออฟฟิศ มีสถานตี้สำคัญต่างๆ นะเจ้า เกี่ยวกับราชก๋านนะเจ้า ตี้หื้อคนมาติดต่อราชก๋านอย่างอี้นะเจ้า ก็จะอยู่ในตึกของมาร์แชลคอลเลจนี่นะเจ้า ตั๋วตึกก็จะมีความสวยงามนะเจ้า แล้วตรงนี้นะเจ้า ก็จะเป๋นหอนาฬิกานะเจ้า ตี้เฮาได้ยินเสียงดังตะกี้นะเจ้า ก็คือหอนาฬิกาตรงนี้นะเจ้า ตี้เปิ้นปอเถิงเวลาก็จะดังตุ้งตุ้งตุ้งขึ้นนะเจ้า แล้วหลังจากตี้เฮาเดินขึ้นมาแหมสักหน้อยนะเจ้า เฮาก็จะเริ่มสังเกตหันว่าจะมีร้านอาหารต่างๆ นะเจ้า หันตึกเงียบๆ จะอี้ ด้านในคนเต๋มหมดนะเจ้า ก็จะเปิดเป๋นร้านอาหารนะเจ้า อยู่ในตึกแบบนี้ วันเสาร์อาทิตย์คนก็จะออกมาเยอะหน้อยนะเจ้า ปั่นจักรยานเดินในเมืองนะเจ้า เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วคนจะบ่ค่อยขับรถเข้ามากั๋นเต้าใดในเมืองนะเจ้า มันจะหาตี้จอดลำบากนะเจ้า บ่ค่อยมีตี้จอด แล้วนี่ก็คือบรรยากาศยามเย็นนะเจ้า พออี่แม่เดินลงมาด้านนี้นะเจ้า เพื่อจะเดินไปแหมห้างนึ่งนะเจ้า ก็มาปะฮูปวาดของนักวาดคนนี้ เปิ้นวาดได้สวยมากนะเจ้า ติดฝาผนัง ฮู้สึกว่าจะเป๋นคนวาดนี่มาจากประเทศออสเตรเลียนะเจ้า ขอบคุณตี้ฮับชมนะเจ้า แล้วปะกั๋นใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะเจ้า ขอบคุณเจ้า